มาแล้ว งานขายของก็มาจ้าต่อจากเมื่อคืนทุกคน คือขายของเก่งคนโก้ขายของเก่งมาก น่าจะเป็นการตลาดอะคือแบบว่า น่าจะเป็นการตลาดของ cnp เอ็นดู เอาของเพื่อนมาขาย สุดยอด คือ เจ้าของธุรกิจอะพูดไม่ออกเลย ธุรกิจร่วมหรือเปล่า เอ็นดูมากทุกคน PFC ก็แย่งกันหน้างาน คือแบบว่ามีที่ไหน CEO ถือไปให้ คน F เสียเงินน่ะยังไม่ได้จ้ารอไปก่อนนะ แต่คนไม่ได้ F ได้แล้ว CEO ถือไปให้อีกสองมาตรฐาน เอ็นดูขายของเก่งมากคนโก้
พี่ เมื่อกี้พี่ได้ฟรีใช่ไหม เอาคืนมา
ฟ้าไปรอบ
เอาฝาไปเบาเลนซื้อเบาเลนซื้อไอ้เขาขายแต่อันนี้จริงขายจริง โอ๊ยเสื้อตัวนี้600ครับเอากูบอกนะตรงนี้เลยเด้อกูขอขายเดี๋ยวบอที่จะมาให้คนได้เนี่ยเขาได้ก่อน
อ่ะ490จ่ายมาก่อนครับตอนนี้
เดี๋ยวกูขายกูกำไรเลยกูมึงเอาทุนไปเดี๋ยวครับอย่าเพิ่งผมพูดผิดครับผมคิดวิเคราะห์ดีๆก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเสื้อ550เอางี้ผมขายเสื้อตัวนี้ 1,000 บาทสวยแล้วกูเอาเชียร์กูสวยแล้ว
อ๋อนี่มาจากไหนครับ200 บาท
ไปเดี๋ยวเสื้อตัวนี้มึงขายตัวไหนก่อน
490 บาทครับ490 บาทพร้อมส่งตอนนี้
เสื้อตัวนี้ 6,000 บาทไปกูขอขายเสียมึงได้บ่
ได้
เพราะว่าแล้วมึงเอามาให้กูไหมเด้อ
เอาหารเครื่องก่อน
ฮะ
แล้วคราวนี้ก็ต้องไป pre-order
อะไรนะเอาจิบไหนแล้วกูจะได้ใส่ท้ายแล้วกันใครจ่ายมาแล้วยืมก่อนได้ไหมครับ มึงเอามาแค่นี้ตีเพื่อน
เอามาสำนีครับเพราะว่าล็อตแรกผมจะ
ฮะ
ตอนล็อตแรกตอนนี้จัดส่งไปหมดแล้วครับก็เลยไม่มีเสื้อในสต็อกเลย
เกิดเหี่ยวมาสำนีตี
แมนครับ
ไอ้ป๊อป สีใดสามารถให้ได้
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
กูมีอีกตัวหนึ่งนะ เอาอีกตัวหนึ่งออกมาครับคุณมงคลคำชัยเลิศ
อันนี้เก็บไว้ก่อนครับ
แสดงว่าคนที่ได้ที่นี่เขาจะได้ตัวแรกเลยใช่ไหม
ก็คือตัวแรกครับยังไม่มีใครได้เลย
เอางี้ ผมขอแมงมาแล้วไปมาแล้วไปมาแล้วไป
ครับผม
เสือมึงตัวไหนก่อน
490 บาทครับ
ค่ารถมา
เอาเหรอ
ค่า กูก็ว่า
550 ครับ
550
490 ทีแรก
มึงเจ้าของขายไหมเนี่ย
ราคาตัวแรกคือตอนนี้มันยังไม่รวมส่ง
550ผมให้คุณกำไร450ค่าน้ำมัน
เดี๋ยวมันก็ยังไม่ได้กำไรเหมือนเดิมครับต่อให้จะขาย490หรือ590เพราะว่ามึงยังไม่จ่ายเงินครับเพื่อน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว 1 2 1 2ไอ้ เจ้าหน่อยก็มูเลย มันกับแม่ต้องเข้าใจเด้อ แม่ต้องเข้าใจนะ
แม่แล้วใส่เด็บปะล่ะ
ไป
ฮะ
มึงมีอย่างเอาให้เราก่อนไป เจ้ามึงขายมึงเอาเจ้านี่เดี๋ยวกูเอาสองเจ้านี่
เอาจังสิเอาจังสิ เอากำไรออกมากำไรออกมา
กูจะขายนี่ไหมสองเจ้าไหม
กูสิขายกำไรเนี่ย
มึงขายยังก็ขายไปรวดอันนี้
เอากำไรในมือมึงมาก่อน
อ้าวกูซื้อแล้ว
มึงไม่ได้จ่ายเงิน
บอ ขอปรับเปลี่ยนลูกค้าครับทีนี้ผมใส่ รายการครับ ผมขอเอาสีฟ้าให้ได้ไหมครับโอ้ย ลูกค้าใจดี
โอ้ย
กำไรเท่าไหร่ครับ กำไร 5,000
ตอนนี้รู้สึกขาดทุนใน cnp เยอะมากเลยครับไม่รู้เป็นไร มันรู้สึกแบบว่า
อ่ะกำไรกูให้กำไร
ครับผม
1,290 กำไรผมให้คุณ 2,000 เลยเอากำไรไปเต็มๆ เสื้อให้ไป1,000กำไรก็เต็มๆเอาอะไรอีกวะ
หมายถึง ไม่ใช่กำไรที่ได้เงินจากการขายเสื้อครับกำไรที่ใส่เนี่ย ไอ้ตัวนี้เนี่ย
มึงหายังไงแล้วแน่นี่1,000นี่ แม่เราอยากได้
บ่มีหยัง
เอาเคลียร์กับเจ้าของเลยนะครับเดี๋ยวผมขายสองเจ้านี่
เอาแล้วมึงคือมาขายให้เราเนี่ย
เอากูให้เกียรติมึงได้นี่ คนแรกมาได้นี่ให้เกียรติด้วยเคลียร์กันเลยเคลียร์กันเลยเคลียร์กันเลย
เอาให้จังไหนล่ะ เฮ้ย